สวัสดีค่ะ อยู่กับบีเบนนะคะ วันนี้จะพามารับประทานเมี่ยงข้าวปั้นนะคะ กันที่ร้านอาหารรองแซ่บค่ะอำเภอรองนะคะ จังหวัดแพร่ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในเมี่ยงข้าวปั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นข้าวปั้นนะคะ เรามาหั่นนะคะ ทานคู่เคียงกับมะม่วงพริกหั่นกระเทียมหั่นทานคู่กับแตงกวาค่ะ แล้วก็มีหมูยอนะคะ วิธีรับประทานเราจะห่อกับผักสลัดนะคะ บางคนก็จะใช้แบบผักสลัดแก้ว ใช้สลัดใบก็ได้นะคะ ทานคู่กับโหระพาหอมด่วนแล้วก็ผักไผ่ค่ะ เดี๋ยวบีเบนจะห่อให้ดูนะคะบีเบนเลือกผักใบพอดีคำของเบนก่อน เบนเลือกใบนี้นะคะ บีเบนก็จะหยิบข้าวปั้นนะคะ มาพอดีคำใช้แบบนี้ละกัน เสร็จแล้วเนี่ยมะม่วงค่ะ สักสองสามชิ้นก็ได้ พริกหั่นค่ะ สักเม็ดหนึ่งเนาะ ไม่กินเผ็ด แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็หมูยอ เสร็จแล้วอะไรดี ผักไผ่ ความจริงเราเลือกผักตามใจฉันนะคะ ถ้าทานครบหมดก็จะได้คุณประโยชน์และสรรพคุณที่มากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ราดน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่ร้านลองแซ่บบอกเลยว่าเป็นสูตรเฉพาะนะคะ แซ่บมากแล้วก็อร่อยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ อ่ะพอดีคำปึ้ม เสร็จแล้วห่อค่ะ จะเข้าปากแล้วนะทุกคนน่าเกลียดไหมเนี่ย อ่ะหนึ่งสองสามอืม อื อร่อยนะคะ ช่างกล้องอย่าถ่ายปากนะ <laughs> เอาเป็นว่า เมี่ยงข้าวปั้นที่อยู่ตรงหน้าของบีเบนนะคะ อร่อยแล้วก็ได้สุขภาพผักที่อยู่ตรงหน้านี่คือปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวทิ้งคอนแทคไว้ให้นะคะ บ๊ายบาย